สวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ได้เวลาตื่นเช้าวันนี้คุณตาได้พาน้องถุงเงินมา ทานหญ้า นะครับ ผมมาปล่อยทานหญ้าตอนเช้านะครับ อากาศเย็นๆอากาศดีๆนะครับ ผม อ่ามาหาทานหญ้าเนาะ โอ้มาทานหญ้านะครับ ผมหญ้า สวยๆงามๆกินไม้ไผ่นะครับ ผม คุณตาก็มาปล่อยธรรมชาติเนาะ มาตอนเช้า มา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  เดินไปเลยมึงไปทางพุ่น แปลงเตรียมมาบ่มระบ่แปลง เออเออ อ้าว ทานหญ้าไปก่อนโอ้ไม้ไผ่งามๆเนาะ คุณตาได้พามาแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้กินไม้ไผ่คำเบอเร่อเลยเนาะ กินไม้ไผ่เนาะโอ้ เดี๋ยวอาบน้ำได้ไหมนี่ตอนเช้านี่ อากาศเย็นนะครับ ผมอากาศเย็นนะครับที่บ้านน้องถุงเงินนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ผม มาลูกมา อร่อยไหมลูกถุง อร่อยไหมครับ หาหน่อไม้หน่อไม้ไม่มีแล้วนานี่ นานี่มีหน่อไม้แล้ว เออมีแต่ใบไผ่ กินจนตัวกลมอ้วนเลยนะครับผมตัวกลมเลยเนาะ กินอร่อยมาก กินยงกินหญ้ากินอะไรก็เหมือนกับยังก็อร่อยนะ อ่า อ่า มาลูกมา มาลูกมามาฟังนี่มา มามามา มาเลยมามา มาฝั่งนี้แล้วมาลูกมา มาลูกมา มาเลยมา เลยมามาอย่าแล้ว มาเลยมา มาเลยมา มาหญ้าสวยๆเลย มานะมามามา มาลูกมามา มาทางนี้มา นี่ยามงามทางนี้มามาลามา เดิน มา มาลูกมามา เดิน เดินมา มา นี่ยามงามเลยเฮ้าเออนี่ ยามงามเลย นี่ยามงามเลย เออ ฮะ เออยามงามเลยสวย อ่ะกินหญ้าก่อนแล้ว กินหญ้าโอ้ยามงามสวยเลย หญ้างามกินเอากินเอา เอา โอ้หญ้างาม หญ้าสวยมากเลยครับแม่แม่ ชอบถุงเงินชอบหญ้าแบบนี้นะครับผม เป็นหญ้าธรรมชาติที่ อร่อย มาก เห็นไหม โอ้หญ้างาม กินอย่างอร่อยเลยนะครับ ตามมาปล่อยทานหญ้านะครับ เช้าๆนะครับก็จะเล่นดินอย่างนี้นะครับ ผม จะเล่นดิน สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับถุงเงิน สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี กะโหลกสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเนาะน้องถุงเงินนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้องถุงเงินให้ด้วยครับ กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ทานหญ้า หญ้าแบบนี้ชอบนะครับ ผมเขียวดี เป็นหญ้าธรรมชาติ แก่ๆมันๆดีนะครับ ผมมัน เดี๋ยว ถอยลูกถอย